ครับ ครับผม รองศาสตราจารย์ดร.ทองศักดิ์ ยีมินนะครับเป็นคณบดีคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับเป็นหัวหน้าโครงการวิจัยที่รับทุนสนับสนุนจากสำนักงานสภาวิจัยแห่งชาตินะครับเพื่อมาดำเนินการเรื่องของเทคโนโลยีการฟื้นฟูแนวปะการังนะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับในการที่จะทำให้ชิ้นส่วนปะการังมีขนาดเล็กและให้ชิ้นส่วนปะการังเหล่านั้นเนี่ยนะครับเจริญเติบโตได้เร็ว แล้วชิ้นส่วนเล็กๆเหล่านั้นเนี่ยมาเชื่อมกันนะครับเป็นก้อนใหญ่นะครับแล้วเราก็จะเอา ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยนะครับเอาไปใช้ในพื้นที่แนวปะการังที่เสื่อมโทรมเพื่อจะทำให้เป็นต้นแบบของแหล่งท่องเที่ยว ดำน้ำในเชิงนิเวศหรือว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะผลักดันให้ไปสู่ แหล่งท่องเที่ยวคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์นะครับใน อนาคตข้างหน้าครับ
ข้อดีของเทคโนโลยีใหม่นี้เป็นยังไงคะอาจารย์
ข้อดีของเทคโนโลยีใหม่อันนี้ก็คือเป็นการประยุกต์จากการสืบพันธุ์แบบแม่สายเพศของปะการังนะครับก็คือเราสามารถที่จะทำงานได้เร็วนะครับได้จำนวนชิ้นเนี่ยมากนะครับ แล้วเทคโนโลยีใหม่อันนี้เนี่ยก็คือหลักคิดของเขาก็คือว่าเขาไปทำให้เป็นชิ้นเล็กๆซึ่งในชิ้นเล็กๆเหล่านี้นะครับชิ้นปะการังเล็กๆเหล่านี้มันจะเติบโตได้เร็ว แล้วหลังจากที่มันเติบโตไปแล้วเนี่ยนะครับเมื่อมันถูกเอา มาวางใกล้ๆกันมันก็จะมาเชื่อมกันเองเป็นโคโลนีใหม่ แล้วโคโลนีใหม่อันนี้นะครับมันจะสามารถที่จะสร้างเซลล์สืบพันธุ์ได้เร็วกว่าถ้าเป็นโคโลนีเล็กๆในธรรมชาติเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นโดยเทคนิคเนี่ย แล้วโดยวิธีการทำที่เราก็พยายามที่จะพัฒนานะครับว่าทำยังไงที่ให้มีอัตราการรอดตายสูงอัตราการเติบโตสูงเนี่ยนะครับเราก็เลยเชื่อว่าเทคนิคนี้เนี่ยมันจะสามารถที่จะทำให้เราจะมีก้อนปะการังสำหรับการฟื้นฟูในแหล่งปะการังที่เสื่อมโทรมเนี่ยได้ในพื้นที่กว้างๆได้นะครับ
แบบแรกที่เราทำมาแล้ว1 ปีนี้ได้ผลเป็นยังไงบ้างอาจารย์คะ
ก็ได้ผลเป็นที่พอใจนะครับเพราะว่าเนื่องจากมันเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ในต่างประเทศทำนะครับและไม่เคยทำ ในย่านบ้านเรานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ลองเอามาใช้กับปะการัง4ชนิดของเราก่อนนะครับคือกลุ่มพวกปะการังโขดปะการัง กาแล็กซี่นะครับกลุ่มพวกปะการังช่องเหลี่ยมนะครับซึ่งเป็นปะการังที่ค่อนข้างจะโตช้านะครับแต่ว่าเราสามารถที่จะใช้เทคนิคเนี่ยนะครับ ในการทำให้เป็นชิ้นเล็กแล้วก็เอาโคโลนีมาเชื่อมกันภายหลังเนี่ยนะครับเราพบว่าอัตราการรอดตายเนี่ยสูงนะครับอัตราการเติบโตก็สูงอยู่ในระดับที่เป็นที่พอใจนะครับ เราค่อนข้างจะมั่นใจนะครับว่าหลังจากที่เราได้ผลลัพธ์ของโคโลนีที่มาเชื่อมกันแล้วเนี่ย ในปีหน้าเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะ นำไปใช้ในแปลงฟื้นฟูแนวปะการังที่มันเสื่อมโทรมตามธรรมชาติแล้วก็สามารถที่จะผลักดันให้เป็น แหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศได้ครับ
เป้าหมายต่อไปจุดที่เราจะทำในธรรมชาตินี่มีที่อาจารย์บอกว่ามี4แห่งมีที่ไหนบ้างนะคะ
ครับ คือตอนช่วงแรกเนี่ยนะครับเราก็เลือกไว้ก็คือที่อ่าวนวลที่เกาะล้านนะครับแล้วก็ที่เกาะค้างคาวนะครับเกาะค้างคาวนี่อยู่ใกล้ๆเกาะสีชังนะครับทางด้านทิศเหนือของเกาะค้างคาวนะครับแล้วก็ที่เกาะอีกที่นึงคือเกาะขามน้อยนะครับก็อยู่ใกล้ๆกับเกาะสีชังเหมือนกันนะครับ ใน3พื้นที่แรกนี้ก่อนเนี่ยนะครับก็จะเป็นพื้นที่ที่จะเป็นต้นแบบเนื่องจากว่าอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากแล้วก็หวังว่ามันจะสะดวกในการเดินทางของการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงนิเวศในพื้นที่นะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่าในพื้นที่นี้นะครับแนวปะการังตัวแหล่งพ่อแม่พันธุ์เนี่ยค่อนข้างจะมีความทนทานต่อสภาพแวดล้อมได้สูงตามธรรมชาติอยู่แล้วครับ
ในส่วนของแผนยุทธศาสตร์ชาติที่มีการระบุเอาไว้ว่าเราควรจะต้องมีเรื่องของการฟื้นฟูปะการังนี่เป็นยังไงคะอาจารย์คะ
คือเราต้องยอมรับว่าตัวแนวปะการังของเราเนี่ย มันเสื่อมโทรมมาด้วยหลายสาเหตุนะครับแต่ว่าสาเหตุที่ใหญ่สุดเนี่ยก็คือปะการังฟอกขาวเมื่อปี 2541 กับปี 2553 ที่ทำให้แนวปะการังทั้งประเทศของเราเนี่ยเสื่อมโทรมเยอะมากแต่หลังจากนั้นมาเนี่ยเราก็ยังไม่มีปรากฏการณ์ฟอกขาวใหญ่ๆแบบนี้นะครับแนวปะการังก็ฟื้นตัวขึ้นมาตามธรรมชาติระดับหนึ่งแต่วันนี้เนี่ยเราคงไม่พอนะครับเราคงต้องมนุษย์ต้องเข้าไปช่วยนะครับเข้าไปช่วยในการที่จะฟื้นฟูแนวปะการัง โดยเหตุนี้จะเห็นได้ว่าในยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยนะครับในแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีเนี่ยกำหนดเป้าหมายเอาไว้นะครับว่า 5 ปี 10 ปี 20 ปีเนี่ยต้องมีการฟื้นฟูแนวปะการังเท่าไหร่ต้องให้เป็นจำนวนกิ่งนะครับถ้าผมจำตัวเลข ไม่ผิดจะอยู่ที่ประมาณสัก5 ล้าน 5-6 ล้านกิ่งอะไรประมาณนี้ครับตรงทั้งถึงปลายทางแต่โดยเป้าหมายจริงๆเนี่ยคือเขาต้องการที่จะให้คนเนี่ยนะครับมนุษย์เนี่ยเข้าไปช่วยที่จะทำให้แนวปะการังเนี่ยมันฟื้นตัวได้เร็วขึ้นเร็วกว่าการที่มันจะฟื้นตามธรรมชาติโดยเหตุนี้ครับที่สำนักงานสภาวิจัยแห่งชาติจึงได้เห็นความสำคัญนะครับในการที่จะไป ศึกษาวิจัยนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับเพื่อจะมาช่วยทำให้เราสามารถที่จะฟื้นฟูแนวปะการังในพื้นที่ที่มันกว้างขวางขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ
อาจารย์คะอุปสรรคในการฟื้นฟูปะการังที่เราพบ จนยากจะแก้ไขเป็นอะไรคะ
โครงการฟื้นฟูแนวปะการังเนี่ยก็คือว่ามันมีหลายเทคนิคหลายวิธีการนะครับซึ่ง แต่ละเทคนิคเนี่ยวิธีการเนี่ยมันก็มีความแตกต่างกันแต่ว่าปัจจัยใหญ่ๆจริงๆเนี่ยก็คือเรื่องของกำลังคนบางทีเราต้องใช้กำลังคน อันที่สองก็คือเรื่องขององค์ความรู้ทางวิชาการนะครับที่ต้องมีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆและที่สามคืองบประมาณนะครับงบประมาณก็คือในหลาย เทคนิคและวิธีการเนี่ยต้องใช้งบประมาณค่อนข้างจะเยอะด้วยเหตุนี้นะครับภายใต้โครงการนี้เราถึงคำนึงถึงสิ่งเหล่านี้ครับว่าทำยังไงถึงจะ ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับสามารถที่จะดำเนินการได้โดยที่ไม่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญมากนะครับแล้วก็สามารถที่จะมีต้นทุนเนี่ยไม่สูงมากแล้วก็ ที่จะสามารถที่จะผลักดันให้ไปดำเนินการฟื้นฟูแนวปะการังได้จริงนะครับในพื้นที่ที่ในจำนวนหลายๆตารางกิโลเมตรได้ครับ
อาจารย์คะไอ้ตัวโคโลนีที่พร้อมขยายพันธุ์นี่มันมีขนาดเท่าไหร่นะคะ
คือตอนนี้ <coughs> ในช่วงแรกๆเนี่ยเราอยากจะได้ขนาดประมาณสัก5เซนถึง8เซนนะครับแต่ตอนยังถ้าหากลงไปดูข้างล่างเนี่ยก็จะประมาณสัก4เซน5เซนประมาณนี้ครับ
จาก1 เซนมาถึง5เซนถึง8เซนเนี่ยค่ะเราต้องใช้เวลาเท่าไหร่คะ
ครับ ครับ มันขึ้นอยู่กับว่าจะเอามากี่ชิ้นมาต่อกันนะครับมันใช้หลักคล้ายๆกับจิ๊กซอว์นะครับถ้าเราอยากได้โคนีใหญ่ๆเราก็ใช้จำนวนชิ้นเนี่ยมาต่อกันมากนะครับ
ขึ้นอยู่กับการเชื่อมต่อของมันเอง
ใช่ครับดูการเชื่อมต่อแต่ว่าโดยถ้าใช้ประมาณ 4-5 ชิ้นเนี่ยนะครับมันก็ประมาณสักปีหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะได้เป็นโคนีขนาดประมาณ5เซน6เซนได้แล้วครับ
มีการประเมินไหมคะว่ามันช่วยให้เร็วกว่าในธรรมชาติสักประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
คือการทำชิ้นส่วนเล็กๆเนี่ยคือมันจะเร็วกว่าตอนที่มันเป็นชิ้นส่วนเล็กๆเวลาที่เราทำเป็นชิ้นส่วนเล็กๆเนี่ยมันจะเร็วกว่าธรรมชาติเนี่ยหลายเท่าฮะหลายเท่าตัวครับครับ
ทั้งสี่สายพันธุ์นี่คือสายพันธุ์ที่เติบโตช้าถูกไหมคะ
ใช่ครับคืออย่างที่ผมเรียนก็คือว่าตัวที่เราเลือกมาเนี่ยเทคนิคและวิธีการเนี่ยมันจะมีประโยชน์ สูงก็ต่อเมื่อเป็นปะการังที่มันโตช้านะครับเพราะถ้ามันโตเร็วเราก็ไม่เดือดร้อนเราก็ให้มัน เอาหักกิ่งมาก็ไปโตได้เลยนะครับแต่พวกที่โตช้าเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องไปศึกษาเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆว่าทำยังไงเราถึงจะทำให้มันโตได้เร็วขึ้นเวลาที่เราเอามาใช้ในโครงการฟื้นฟูแนวปะการังแบบนี้ครับ
อาจารย์เทคโนโลยีอันนี้ที่มาจากต่างประเทศ
ท่านต่อไป
ครับ
มีประเทศอะไรที่เขาเอาไปใช้บ้างอะคะอาจารย์
คือเริ่มต้นจริงๆเนี่ยเป็นกลุ่มของพวกยุโรปกับอเมริกาที่ทำนะครับแล้วตอนหลังเท่าที่ผมตามเนี่ยก็คือกลุ่มของพวกฟิลิปปินส์ ที่เริ่มมีนักวิชาการของประเทศเหล่านี้นะครับกลับเข้ามาทำนะครับแต่ใน Southeast Asia เนี่ยผมยังไม่เห็นใครทำนะครับ มันจะมีการประชุม Asia Pacific Coral Reef Symposium ที่สิงคโปร์ ประมาณวันที่19 เดือนมิถุนายนเนี่ยครับซึ่งงานวิจัยของเราเนี่ยจะไปนำเสนอ ในเวทีนี้เราผลักดัน2เรื่องนะครับก็คือเรื่องของการฟื้นฟูแนวปะการังด้วยเทคนิคและนวัตกรรมใหม่กับอีกเรื่องนึงก็คือว่าเราต้องการ อยากจะเห็นการท่องเที่ยวแนวปะการังของประเทศไทยเนี่ยเรามุ่งไปสู่การท่องเที่ยวคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ตามเรื่องของ Carbon Neutrality ปี 2050 ที่เป็นข้อตกลงข้อสัญญาในระดับนานาชาติที่เราไปสัญญาไว้กับต่างประเทศ
อาจารย์คนหนึ่งชอบท่องเที่ยวในเรื่องของปะการังอยู่นี่จะมีคำแนะนำอะไรสำหรับนักท่องเที่ยวตอนนี้บ้างไหมคะ
ครับ ผมเข้าใจว่านักท่องเที่ยวเองเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับแนวปะการังคือให้ความสนใจกับแนวปะการังในตอนหลังๆนี้ผมก็ต้องเรียนตรงๆว่า นักท่องเที่ยวของเราเนี่ยพัฒนาขึ้นไปเยอะนะครับก็คือเราแทบจะไม่เห็นกิจกรรมที่จะไปทำลายปะการังเนี่ยน้อยมากนะครับก็คือกรณีของการไปเก็บสิ่งมีชีวิตในแนวปะการังไปจับไปต้องทำให้ปะการังมันติดเชื้อโรคหรือว่าแตกหักได้นะครับอันนั้นคืออย่างเดียวที่ต้องระวังนะครับที่จะง่ายสุดก็คือว่าอย่าไปสัมผัสอะไรเลยนะครับดูด้วยตาแล้วก็ใช้กล้องถ่ายรูปเก็บไว้เป็นความทรงจำนะครับแล้วก็จะทำให้ทิ้งระบบนิเวศแนวปะการังทั้งหมดเนี่ยยังสมบูรณ์เหมือนเดิมครับ
ขอบคุณมากครับท่านครับ